มาครับ ช่วงครูเกษตรพาชิมครับ หลังจากที่ตำกันมาแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ นะครับ ตำมะม่วงครับ กินกับแก้มกับข้าวเกรียบครับ เนี่ยนะสีสันสีสัน ตำมะม่วงเลยครับเด้อ แซ่บๆนัวๆครับใส่ปลาแดกดิบได้เนี่ย อ่าดูนะครับ สุดยอดกินเที่ยงเด้อเนี่ย ในส่วนตัวนะครับของครูเกษตรชอบ อ่ามะแขวงครับ มะแขวงเยอะๆครับมะแขวงก็คือมะเขือพวงใส่รสชาติดีมาก สุดยอด ว่างๆครับอยู่บ้าน แก้เหงาอย่างนี้เลย ทำกินเองนะครับไม่ต้องกลัวโควิดตรงนี้ ทำทุกอย่างกินเองที่บ้าน มะม่วงสอยหลังบ้านสุดยอดครับนี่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  ครับมะเขือ เผ็ดสุดยอดเลยครับ ครับมะม่วง ยอด ปลาร้าด้วย ทำกินเองได้ครับ ทำกินเองง่ายๆ ของยามว่างเนี่ยว่างพักเที่ยงเนี่ย ยกปากนะ มาเด้อครับต้มตำมะม่วง คำใหญ่ คำใหญ่ๆเลย เห็นไหมครับคำใหญ่ๆเลย เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับครูเกษตรพาทำครับวันนี้ พามาตำมะม่วงครับกินตำมะม่วงดีกว่า ตำกินเองได้ครับ <coughs> ตำกินเองได้สไตล์ครูอ้นครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ